จานไม่ใช่จานเธอไม่เอาเอาลุยเลยเหรอ จานกระส้ม
อ๋อจานกินเหรอ
จ้า
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวจานกินเอาไปให้
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตำส้มตำ แตง อือหอน เดี๋ยวนะ ที่ต้องมาเถอะเออเดี๋ยวตรงนี้ก่อน อืม สองไป ตำส้มแตงค่ะ ส้มแตงตำแตงเล็บมือนาง ตำ แตงใส่เล็บมือนางค่ะ แซ่บๆเด้อค่ะเด้อ อืมขอบคุณขอบคุณ
อ้าวหลุดแล้ว
ค่ะ แซ่บๆด้วยกันนะคะ มาเด้อค่ะเด้อกินข้าวกับตำแตงค่ะ ตำแตงใส่ปลาหมึกใส่เล็บมือนาง แซ่บๆค่ะ ข้าวเหนียวค่ะน้ำมือ
ถ่ายเสร็จแล้วเรียกกันแล้วกัน
โอเคจ้า แซ่บๆด้วยกันเด้อค่ะเด้อ มาค่ะมามามา สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มากินข้าวบ้านพี่บุญณภาค่ะ
จ้า
<laughs> เสียงหมาเบา ได้ยินเสียงข่อยบ่ได้หมาเห่าทันที <laughs> มาเด้อค่ะเด้อ มากินข้าวด้วยกันนะคะ
อร่อยค่ะ
แซ่บหลาย
อืม
เนี่ยมีอะไรก็กินด้วยกันค่ะ เนาะเราอยู่มามาไกลกันแล้วก็ต้องรักกันแล้วล่ะ
อืม อืม อยู่ด้วยกันรักกันคนไทยมีอยู่แค่เนี้ย
อืม ที่จะความค่ะ ทำไมช้อนก็สีเขียวนี่น่ะ จ้ะ ของเขาก็ตำแตงค่ะ อืมกรอบดีนะ
อืม
นี่นะคะ วันนี้ก็กล้องบางอย่างเดียว หนึ่งไว้ทาสู้กันกินละ
เออซื้อของเขานี่นะ
โอ้ของข้าวใหม่เหรอ
อืม
มันน่ารักดีนะ
ซื้อของเขาเนี้ยมีลูกเดียวอะ
อืม หวัดมาเรียนไหน
เนี่ย
<laughs> มีตอนนี้มีดอก ดอกอัญชันมีไหมพี่ มีไหม
มีเปล่าไม่รู้
พอมีพอมีไหม
พอมีมั้ง
อืม พี่ไม่อยู่มีคนรดน้ำให้อยู่ ลมแรงนะวันเนี้ย
อืมลมแรง
อืม
มันจะเมื่อคืนถ้าฝนตกลมแรง
อืม
คิดว่าวันนี้จะไม่จะมีฝนทั้งวันแล้วสิ
น้องหมูบอกว่าไม่เห็นมีพี่กันเลยเขาว่าอย่างนี้
อืม
ทักเขาหน่อยสบายดีหรือเปล่าน้องหมู
หมูสบายดีไหม
อืม
ฉันน่ะสบายดีคิดถึงนะ
เออ อืม
อืม
ก็ถามถึงพี่นะบอกไม่เห็นพี่กันก็ไม่ได้มาหามันก็ไม่ได้ลงเลยเนาะ
อืม อืม
<laughs> อืม เขาพูดถึงพี่
ฉันก็โทรเหมือนกันอะโทรเขา
อืม
เวลาไม่เท่ากันก็เลยไม่รับ
อืมบางทีเขาก็นอนใช่ไหม
อืม
เราไม่รู้เวลาเขาบางทีเราก็นอนเขาก็ไม่นอน
อืม อืม วันนี้โทรไปเขาก็บอกกำลังซักผ้า
เวลาเขาเป็นเรากลางวันเขาเป็นกลางคืน
อืมใช่
อืมก็เลยแบบเนาะไม่รู้จะโทรตอนไหนฮะ
อืม ก็โทรเขาโทรตอนเย็นตอนเช้าเช้ามืดเขาก็โทรตอนเย็น
อืม
อืม คือสมัยจ้า
อิ่มละ
อืม
อืม อิ่มแล้วก็พอ
อืม
กินเพลินเลย
อืม อิ่มมันไม่เพลินแล้วอิ่มอิ่มเลย
อืมอิ่มแล้วอิ่มเลย
อืม คือจัดวันนี้เป็นที่เป็นทางสบายใจ
อืมอืม
พระเปิด ห้องพระ แล้วก็มีตังค์จะซื้อตู้มาใส่ตรงนี้
เขาลงมาตั้งแต่เมื่อไหร่
เมื่อเช้า
อืม
วันนี้วันศุกร์นะ
อืมอืมอืม
มีตังค์ถ้าซื้อตู้มาก็ตรงตรงสองสามหมื่นมั้งตู้ใบนะ
ประมาณนี้ต้องสวยด้วยใช่ป่ะ
อืม อืมก็ตู้ใส่ไว้ ตรงนี้บุษดังไง
อืมอืม
ตู้บุษดังอะ ซื้อต้องไปซื้อชาตัง นั่นมันซื้อมาให้ ถ้าใส่ตู้ไปก็ วางได้ดูสวยเรียบร้อย
อ๋อทำมีราคาราคาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>